น้องทีมทานช็อกหน้านิ่มไหมครับ
ไม่ทาน
นี่ แม่เจอสิ่งที่น้องทีมไม่ชอบแล้วนะครับ ช็อกหน้านิ่ม <laughs> เขาบอกไม่ทาน คราวนี้ตอนแม่ทำเอาผงโกโก้ออกมา น้องทีมบอกว่าเหม็นจังเลย เหมือนเขาจะไม่ชอบผงโกโก้ เขาไม่ชอบผงโกโก้แล้วคราวนี้ พอแม่ให้เขาทานเขาบอกไม่ทาน ทานไหม
ไม่
ทำไมครับ
ไม่ทาน
ทำไมไม่ทานครับ
ไม่ทานแต่ต้องมือมาให้พี่ทานทำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่กินแล้ว
เฮ้ย ตกเลยของแม่ <laughs> ทำไมไม่ทานครับ
ไม่ทาน
ทำไมไม่ทานช็อกหน้านิ่มแม่ครับ
ไม่ทานแล้ว
ทำไมไม่ทานบอกแม่ก่อน
เราจะไปแล้ว
ทำไมไม่ทานครับ
ไม่ทาน
อร่อยนะครับ อร่อยนะครับ นิ่มมากเลยครับ
ไม่กินไม่กิน
<laughs> เหม็นอะไร
เหม็นของ
มัน มัน
เหม็นของที่เมื่อกี้อ่ะ
มันโกโก้ อันนี้มันไม่ใช่คนละอันมันช็อกชิช็อกหน้านิ่ม
มัน มันเหม็นของที่เมื่อกี้อ่ะที่มันเหม็นของเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> เขาไม่ชอบกินผงโกโก้
มันชอบกินแต่ตังนะ
<laughs> เจอของเจอของที่น้องทีมไม่ชอบแล้วนะครับ ทุกคน
ไม่ชอบจะใส่กูกูเดินลงไปทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ต้องใส่ผงโกโก้สิครับ อย่างนั้นก็ไม่ได้ดิครับ
ไม่ได้หนูมันต้องกินหลังอื่น
ทำไมอะครับ
ไม่ได้ต้องกินหลังอื่นข้าว
อ่าไหนบอกที่กินอะไร ก็ผงโกโก้เขาต้องใส่อยู่แล้วครับ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้จะหาของเล่นมาแม่เล่นแล้ว
โอเค บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหันหน้ามาหาแม่ทีครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs> เด็กไม่ชอบผงโกโก้ครับ
ดูดิ